อ่านะครับตอนนี้นะครับสำหรับรถคันแรกนะครับในงานวันนี้นะครับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือ สองจุดสอง แอล นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามีการปรับจูนแรงม้าเพิ่มเข้ามานะครับเป็นกระบะตอนเดียวนะครับนะครับดูคันใหญ่ๆนะครับเน้นในเรื่องของการบรรทุกต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูข้างในดีกว่านะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับหน้าจอเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับเป็น multifunction แล้วอ่าไม่ใช่ multifunction นะครับเป็นแบบสองดินนะครับไม่มี ซี ดี แล้วนะ นะก็ใช้กับตัว ยู เอส บี นะครับพอร์ต ยู เอส บี มาให้นะครับ อ่านะครับเป็นเน้นในเรื่องของการส่งของนะครับ ก็คือ ใช้งานจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพอ ยู เอส บี นี่นี่อยู่ข้างล่างนี่อ้ออึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นะครับพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับว่าเป็นคันไหนบ้างนะครับ คันต่อมาครับ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ High Rider นะครับเป็นตัว ยกสูงนะครับของตัว Ford Ranger นะครับตัวนี้ดูนะครับหน้าตานะครับก็ยังเหมือนตัวปกติต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเกียร์ อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาเช่นเดิมครับ อ่าดูความแตกต่างกันนะครับอ่าตรงนั้นจะมี Airbag มาให้นะครับ อ่า นะครับ หน้าปัดนะครับเกียร์ หก speed เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็มี ยู เอส บี มาให้แล้วนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็น Open Cab นะครับตัวนี้ อ่า นะครับแล้วดูนะข้างหลังเนี่ยนะครับ เขาไว้ใส่ของนะ เขาไม่ได้ไว้ให้นั่งนะตัวแคปผมบอกไว้ก่อนนะครับอ่าตัวนี้ ถัดมาครับ คันนี้ครับ สองจุดสอง แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีล้อนะครับลายล้อแม็ก นะครับก็ยังจะเหมือนกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้แตกต่างกันตัวแตกต่างกันจะอยู่ด้านโน้นนะครับตรงนี้ อื่นๆยังไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นตัวฝั่งเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่มเข้ามาให้นะครับตรงนี้ นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นบล็อก สองจุดสอง นะครับ อ่าร้อยตัวนี้จะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้นี่สัญลักษณ์นะครับ สี่คูณสี่นะครับ อ่า ถัดมาครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็ยังเป็นในซีรีส์ตัวของตัวธรรมดาอยู่นะครับก็จะเป็น สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล เอส นะครับการตกแต่งก็จะดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับดู นะครับความดุดันต่างๆของทาง Ranger นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับหลังจากที่ตัวเมื่อกี้ที่เราดูกันเนี่ยเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อ่าแล้วตัวนี้เป็นตัว Open Cab ด้วยนะครับ นะครับ ดูยางนะครับ ขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับน่าจะขอบประมาณ สิบหกนะครับนี่สองสองห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ใช้ Dunlop นะครับ ดูช่วงล่างต่างๆนะครับ ปิงแหนบต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววนมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วนะครับ แล้วก็ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ มีตัวปรับอยู่อะไรอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูไฮไลท์สำหรับวันนี้ครับ ตัว Ford Ranger ตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ คันสีดำจอดอยู่นี้นะครับ แม็กเขาก็จะพิเศษนะครับ เป็นล้อ สิบแปด นะครับ ล้อ สิบแปด มาให้นะครับ เออผมหาไม่เจอนี่อยู่นี่ครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ อ่า นะครับ เป็นยาง high terrain มาให้นะครับ ตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ เกียร์ อัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรครับ เครื่อง ตัว ประจำการเขาอยู่นะครับ เป็น อี จี Turbo นะครับ ตรงนี้ นะครับ Deluxe สองจุดสอง เกียร์ออโต้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ สติกเกอร์ลายแต่งให้ มี sport bar ข้างหลังมาให้นะครับ ตามยุคสมัยนะครับ เป็นรมดำมาให้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ดูภายในกันนิดนึงนะครับ ข้างในนะครับ อ่า จอนะครับ อ่า command ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ดูข้างในกันนิดนึงนะครับ อันนี้ ตัว สี่ล้อนะครับ มีไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ข้างหลังด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันครับ สีขาวครับ เช่นเดียวกันครับ แต่ว่า อันนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ Ranger นะครับ sport bar สีดำอยู่ตัวสีขาวพร้อมสติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในก็ตกแต่งคล้ายๆกันนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกัน แล้วก็เอ่อพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เดี๋ยวเราอ้อมไปดูฝั่งนู้นกันแป๊บหนึ่งนะครับ กระจังหน้าสีดำรมดำมาเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ นะครับ ทีนี้นี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ มี roll bar ข้างบนนะครับ แล้วก็มี sport bar อยู่ข้างหลัง นะครับ ไฟนะครับ อ่า ไม่ใช่ไฟครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ อ่า นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ก็ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยนะครับ ราคายังไม่มานะครับ เดี๋ยวยังไงแล้ว รอราคาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อไปนะครับ ใน โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงแล้วเนี่ย คงจะได้ เอามาลองขับกันดูนะครับ ว่าออปชันอะไรต่างๆ ที่ใส่เพิ่มเข้ามาให้มีอะไรบ้างนะครับเอาละครับ วันนี้ไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอบคุณครับ